สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะขอมาพูดถึงรถ Sport Replica ในพิกัดประมาณ 400 cc นั่นก็คือเจ้า ZX-4R ที่ได้กลับมามีข่าวกระตุ้นต่อมความอยากของสายสปอร์ตกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ทางทีมงานเราได้นำเสนอข่าวของตัว Z400 RS ไปเมื่อประมาณไม่กี่วันก่อน ซึ่งต้องบอกว่าข่าวนั้นครับก็มีความเป็นไปได้น้อยกว่าตัวของ ZX4R อีก เอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนั้นใครยังไม่รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนก่อนได้ และสำหรับในครั้งนี้ครับกับภาพ render ของตัว ZX4R ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ เป็นภาพจากทางสื่อดังญี่ปุ่นอย่าง Young Machine ได้ทำการออกแบบใหม่ให้ใบหน้าค่าตาของมันมีความแตกต่างจากตัว ZX25R โฉมปัจจุบัน เนื่องจากตัว ZX4R ที่กำลังเห็นอยู่นี้อิงพื้นฐานใบหน้ามาจากตัว ZX-10R และแน่นอนครับว่าเรื่องของขุมพลังจะต้องออกมาเป็นเครื่องยนต์บล็อก 4 สูบเหมือนกันกับตัว 25R แต่ว่าจะมีการปรับเพิ่มพิกัดความจุขึ้นมาเป็นช่วง 400 cc และแน่นอนเครื่องใหม่ใหญ่ขึ้นแรงขึ้นแน่นอน ในส่วนของพละกำลังสูงสุดคาดว่าน่าจะออกมาอยู่ในช่วงประมาณ 59 แรงม้า คือไม่น่าจะน้อยไปกว่านี้ มันจะมาวางตลาดขั้นกลางระหว่างตัว ZX25R และ ZX6R สำหรับข้อมูลทางเทคนิคอื่นๆครับ จะยังไม่มีเปิดเผยออกมา แต่ถ้าเราดูจากภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการอัปเกรดเพิ่มเติมจากตัว ZX25R ได้แก่ระบบเบรกอัปเกรดมาเป็นแบบจาน twin disc โดยจะยังมากับปั๊ม Radial Mount 4 pot ในรูปแบบเดียวกับตัว ZX25R รวมไปถึงการ upsize ในเรื่องของสเปคยางเพิ่มขึ้นมาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นอีกเล็กน้อย อย่างไรก็ดีทางสื่อญี่ปุ่นได้คาดการณ์เอาไว้ครับว่าตัว ZX4R คันนี้ถ้าเปิดตัวมาก็จะเป็นโฉมของ model year ปี 2023 ซึ่งมีความเป็นไปได้ครับว่าถ้าเปิดเร็วสุดก็อาจจะเปิดตัวในปลายปีนี้ก็เป็นไปได้ และต้องบอกเลยครับว่าถ้า ZX45R มาจริงเนี่ย มันจะเป็นรถคันแรกที่บุกเบิกในตลาดของ Sport Replica 4 สูบช่วงพิกัด 400 cc เลย เพราะเนื่องจากคู่แข่งในตลาดตอนนี้ครับ ผมยังไม่เห็นมีนะ เท่าที่นึกออกได้ใกล้เคียงก็จะเป็นตัว Honda CB 400 Super Bodio ซึ่งมันก็จะเป็นสไตล์ของรถ Retro ในรูปแบบของ Sport Half Fairing ที่ออกใช้ในไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันมากกว่าการขี่ในสนามอย่าง Sport Replica เช่นนี้ เอาเป็นว่ามันจะมาจริงไหมใช่หรือไม่ประการใด เราคงต้องมารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ แต่ระหว่างนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เคยได้รับชมรีวิวของตัว ZX25R และก็ ZX6R ทางทีมงานเราก็ได้เคยทำรีวิวไปแล้วครับ ก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน หรือทาง description ด้านล่าง วันนี้ผมพลก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ